มาติดตามประเด็นต่างๆที่เรานำมาพูดคุยกับคุณผู้ชมได้นะคะโดยคนคุยข่าววันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันนะคะในเรื่องของเขาบอกว่าฮิตไม่หยุดกันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเพียงเจ็ดเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการรวบรวมข้อมูลบอกว่ามีชาวต่างชาตินะคะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยแล้วกว่า สิบห้า ล้านคนทั้งยังสร้างรายได้กว่า หนึ่ง ล้านล้านบาทด้วยข้อมูลตรงนี้มาจากไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะได้มีการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของการท่องเที่ยวไทยที่ขณะนี้เป็นภาคเศรษฐกิจที่ขยายตัวได้ต่อเนื่องแล้วก็เป็นแรงสนับสนุนสำคัญของเศรษฐกิจค่ะโดยในเจ็ดเดือนแรกอย่างที่เราบอกไปของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมภาคการท่องเที่ยวนะคะสร้างรายได้จากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ต่างชาติรวมกันนะคะ หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทอันนี้คือเลขหลักล้านล้านบาทนะคะในจำนวนนี้เนี่ยเป็นรายได้ที่มาจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทอันนี้เป็นตัวเลขนะคะยอดการท่องเที่ยวที่รวบรวมมาในช่วงเจ็ดเดือนแรกทีนี้มาดูในด้านของจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ตรงนี้ค่ะเขาบอกเลยว่าคาดว่าจะเป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งไว้ก็คือไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนโดยตั้งแต่ต้นปีถึง สามสิบ กรกฎาคมนะคะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยอยู่ที่ สิบห้าล้านสามแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนถือว่าเพิ่มขึ้น สามร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วง เจ็ด เดือนแรกของปีก่อนก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีนี้มาดู ในส่วนนี้ค่ะ ห้า อันดับแรกของ ประเทศต้นทางก็คือของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาไทยมากที่สุดอย่างมาเลเซียนะคะนักท่องเที่ยวเนี่ยมาราวๆ สองล้านสี่แสนคน อย่างจีนค่ะมาอยู่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนคนส่วนเกาหลีใต้อยู่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดพัน คนได้ นอกจากนี้อินเดียนะคะอยู่ราวๆ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน คนแล้วก็อันดับที่ห้าก็คือรัสเซียอยู่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน คนตรงนี้เป็นในส่วนของนักท่องเที่ยวนะคะเรียงลำดับห้าประเทศเลยที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในไทยทีนี้เราไปดูในเรื่องของภาพรวมสถานการณ์การท่องเที่ยวไทยเขาบอกว่านอกจากมันจะเป็นผลมาจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่มันคลี่คลายแล้วในเรื่องของการจัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยวทั้งตลาดในแล้วก็ต่างประเทศอย่างต่อเนื่องเนี่ยตามที่นโยบายของรัฐบาลที่ให้มาเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเช่นเดียวกันที่ส่งผลในเรื่องของการเติบโตที่เกิดขึ้นไม่ได้เพียงแต่ส่งผลในเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวแต่ส่งผลไปจนถึงเศรษฐกิจที่มันกระเตื้องขึ้นด้วย ทีนี้คุณผู้ชมขาเว็บไซต์ Travelnet ที่ได้มีการจัดอันดับเมืองที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยือนทั่วโลกในปี สองพัน ยี่สิบสาม ปีคศนะคะก็ปรากฏว่ากรุงเทพมหานครนะคะเมืองหลวงของประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งที่มีจำนวนชาวต่างชาติเดินทางมา ทั้งสิ้น ยี่สิบสองจุดเจ็ดแปด ล้านคน นอกจากนี้ข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ยังระบุด้วยบอกว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสร้างรายได้รวมประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาท โดยเฉพาะช่วง ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ กรกฎาคมเนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวประมาณ ห้าแสนหกหมื่น คน คิดเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยเฉลี่ยอยู่ราวๆวันละ แปดหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า คนเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อ เขาบอกว่าไม่ใช่แค่การจัดอันดับในเรื่องของการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว แต่ว่ายังมีผลสำรวจจาก The Pew Research Center ของสหรัฐอเมริกา ในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอกว่า อาหารไทยนะคะ ได้รับการโหวตเป็นอาหารยอดฮิตอันดับสาม อาหารเอเชียที่ขายดีในอเมริกา ด้วยสัดส่วนร้อยละ สิบเอ็ด เป็นรองของใครบ้างก็เป็นรองเพียงอาหารจีนแล้วก็อาหารญี่ปุ่น ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นไปตามแนวทางของรัฐบาลแล้วก็นายกรัฐมนตรี ในการส่งเสริมเมืองท่องเที่ยวของไทยให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย แล้วก็ที่เราพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ก็คือในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทย ทีนี้ในเรื่องนี้ก็จะมีการทำเรื่องการท่องเที่ยวเชิงอาหารหรือว่า gastronomy tourism ให้อยู่ในกระแสนิยมทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศ นอกเหนือจากการที่มาปลุกปั้นในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ wellness tourism อะไรแบบนี้นะคะ นอกจากนี้สำหรับประเทศไทยก็ยังคงเป็นปลายทางการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะคะ คาดว่าตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย การท่องเที่ยวไทยจะสามารถสร้างรายได้อยู่ราวๆ สองจุดสามแปด ล้านล้านบาท หน่วยเป็นล้านล้านบาทนะคะ และจำนวนนักท่องเที่ยวต่างประเทศก็อาจจะมีมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนด้วย เนี่ยนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะว่าไทยเองยังมีการเดินหน้าสู่การท่องเที่ยวคุณภาพสูง แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของอาเซียน อันนี้เป็นการจับมือร่วมกันนะคะ โดยกรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีการทำงานค่ะ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เอกชนที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมควบคุมมลพิษก็ดี กรมควบคุมโรคก็ดี กรมอนามัย กรมการพัฒนาชุมชน กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ททท.
หรือว่าองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนองค์การมหาชน สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวด้วย สมาคมมัคคุเทศก์ด้วยนะคะ สมาคมโรงแรมเอ่ยอะไรเอ่ย มีการขับเคลื่อนด้านการท่องเที่ยวไทยตามยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็แผนพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติ ฉบับที่สาม อันนี้ระยะ ห้า ปีนะคะ ระยะ ห้า ปีก็นับไป ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มีผู้ประกอบการโรงแรมที่พักในไทย ให้ความสนใจแล้วก็มีการขอตรวจสอบเกณฑ์นะคะ ซึ่งผ่านเกณฑ์เบื้องต้นในการขอรับการตรวจประเมินมาตรฐานโรงแรมสีเขียวอาเซียนถึง ยี่สิบเจ็ด แห่งจากทั่วประเทศด้วย อันนี้ถือว่าก็เป็นข่าวดีเหมือนกันที่บรรดาโรงแรมที่พักต่างๆเนี่ยก็มาร่วมไม้ร่วมมือจับมือกันนะคะ เรื่องนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่